สวัสดีค่ะ เจอกันเช้าวันพุธวันนี้นะคะ ก็โอ้โหชุดหุ่น โอ้โห วันนี้นะคะก็จะมาไดร์ผมตามคำขอนะคะ ผมเริ่มยาวแล้วพรุ่งนี้มีนัดตัดผมอีกแล้วนะคะ ก็ก่อนที่จะไปตัดผมเห็นผมมันยาวออกมาอย่างนี้ใช่ไหม อันดับแรกนะคะ พี่พิมพ์ก็จะใช้ชีสเปรย์ตัวนี้นะคะ เป็น Leave Conditioner นะคะ เป็นตัวสเปรย์นะคะ ฉีดบำรุงปลายผมนะ ฟิตฟิตฟิตนิดเดียวค่ะพี่พิมพ์ฉีดไปแล้วนะคะตะกี้ลืมถ่ายตอนฉีดให้ดู ต่อไปพี่พิมพ์ก็ตามด้วย She Silk Infusion นะคะ ตัวนี้ก็จะมีเขาเรียกว่านะ เป็นเคราตินนะคะ ในการช่วยบำรุงฟื้นฟูสภาพผมที่แบบว่าเราไดร์ทุกวันเราทำสีเห็นไหมแต่ผมพี่พิมพ์ก็ไม่ติดเห็นไหมเพราะเราใส่ไปนะคะ ใส่แค่นิดเดียวนะคะ แค่นิดเดียวนะคะ แล้วก็ขยำขยำค่ะสองตัวนี้นะคะ ก็จะเลิศค่ะ ต่อไปเราก็ใช้ไดร์นะคะ เป่า เดี๋ยวมา ต่อไปเราก็ใช้ไดร์เป่าให้เป่าให้แห้งนะคะ ตอนเป่าเราต้องโพสหุ่นด้วยนะคะ แบบว่า เพิ่งตื่นค่ะ ตอนนี้ก็8:30แล้วค่ะ เดี๋ยวมีนัดกับไปซื้อของกับพี่ฝนนะคะ แล้วค่ะเราก็ไดร์เป่านะคะ เดี๋ยวเจอกันตอนไดร์แห้งแล้วกันนะ อันนี้ก็คือผมที่เราไดร์เบาๆนะคะ เมื่อวานจะเล่าให้ฟังว่าตอนไปหาหมอฟันใช่ไหมคะ หมอฟันก็ทำการขูดหินปูนเห็นไหม ก็เรียบร้อยค่ะ แล้วก็หมอฟันแกก็แนะนำอีตัวที่ทำพี่ถามว่า เนี่ยอยากจะทำอยาก whitening ฟันนะคะทำยังไงทุกทีจะใช้เป็นแบบแผ่นใช่ไหมหมอเขาเลยแนะนำตัวนี้ค่ะ ราคาไม่แพงด้วย เนี่ยค่ะ step 1 step 2ค่ะ ยิ้มแบบ HD เข้าใจไหมยิ้มแบบ HD ขั้นตอนก็ง่ายๆค่ะ ก็คือใช้ตัวนี้แปรงไปโดยไม่บ้วนน้ำนะคะ1นาทีนะคะ เสร็จแล้วก็แค่บ้วนออกห้ามล้างน้ำนะคะ แล้วก็เอาตัวนี้ค่ะ แปรงไปต่อแล้วก็บ้วนน้ำค่ะอีก1นาทีค่ะเลิศมาก นี่แค่เช้าเมื่อคืนนะคะ แล้วก็ ฮะเป๊ะไหม ต่อไปนะคะก็มวยผมเก็บไปอย่างนี้นะคะ แปรงขนาดนี้เดี๋ยวถ้าเจอรุ่นนี้นะคะ จะซื้อมาขายนะคะพูดจริงๆเพราะนางใช้ดีค่ะนางไม่จิกกระบาลค่ะ แล้วก็ไม่เจ็บค่ะนี่ค่ะก็ม้วนออกอย่างเงี้ยค่ะม้วนเข้าพูดผิดนี่ค่ะก็ ง่ายๆค่ะการม้วนผมกับการไดผมนะคะยืนโพสด้วยที่สำคัญเราไม่รู้ว่าสามีเราจะเข้ามาตอนไหนเราก็ต้องโพสให้แบบว่ายวดเยสอะไรอย่างเงี้ย นี่ค่ะเห็นไหมมันก็จะพองออกข้างหลังแล้วก็ไดอย่างนี้ นี่ค่ะ ค่ะโอเคนะคะเดี๋ยวเจอกันค่ะ ต่อไปนะคะก็ปล่อยผมลงมา เก็บอีกหนึ่งเลเวลหนึ่ง layer ไม่ใช่เลเวล หนึ่ง layer level ว่ากันไปค่ะแล้วก็เก็บต่อไปก็ นี่ค่ะ ม้วนออกอย่างนี้นะคะ เห็นไหม ม้วนเข้าโอ๊ย นี่เห็นไหมมันก็จะงุ้มของมันเองด้านหน้าอีกเหมือนกันค่ะ เห็นไหมมันคล่องมันไม่ดึงผมค่ะ แปรงนี้เลิศอย่างนี้แหละเดี๋ยวเห็นแล้วก็จะเอามาอีกค่ะต่อไปก็จับตรงนี้ นี่เห็นไหม เห็นไหมนี่ค่ะก็จะพองอย่างนี้ ไปนะคะเราก็เสร็จแล้วใช่ไหมเราก็ปล่อยลงมาให้หมดเลยค่ะเสร็จแล้วก็หาแสกของเรา เสร็จ แล้วก็เหมือนเดิมค่ะ นี่เห็นไหม เห็นไหมข้างหน้าก็จะงุมเข้าอย่างนี้ต่อไปเราก็จับชายที่เหลือนะคะ อย่างนี้ค่ะเห็นไหมมันก็จะงุมแล้วก็มา จับโลเลยค่ะทีนี้ เห็นไหมคะนี่ค่ะเดี๋ยวเจอกันด้านหลังก็เหมือนกันค่ะง่ายๆ นี่ค่ะวางไว้ได้จับยกช่อไดตรงโคนนิดนึงให้พองๆแล้วก็ดึงลง เห็นไหมคะนี่ค่ะ เห็นไหม พองไหม พองพองไหมพองสวย ต่อไปนะคะด้านหลังพี่วินก็จะจับแล้วก็ พรุ่งนี้ช่างก็จะตัดนะคะแล้วก็เติมโคนนิดนึง นี่ค่ะ เห็นไหมต่อไปพี่พิมพ์ก็จะตะปบด้านนี้กลับมานะคะ แล้วก็ ช้อนมุมด้านในตรงนี้ออก เห็นไหม นี่ค่ะ เนี่ยเห็นไหม ต่อไปก็เป็นด้านหลังส่วนนี้นะคะเราก็มาดึงโยกดึงม้วนดึงม้วนแล้วก็นี่ค่ะ เห็นไหม ตรงไหนตรงมันยังไม่ทั่วเราก็เก็บรายละเอียดมาอีกนิดนึง นี่ค่ะเป่าโคนดึงม้วนดึงอย่าดึงสุดแล้วก็ค่อยๆม้วนนะคะพี่พิมก็ไม่ใช่ช่างนะคะแต่พิมก็ฝึกมาจากการไดแล้วเราก็แบ่งแสกกลับมาตรงนี้เสร็จด้านหน้า ระหว่างโบท็อกที่ฉีดมาหรือซิลิโคนที่ฉีดมานะคะ ถ้าใครฉีดนะ นี่ มันก็จะยกช่อของมันกรุบกริบนะคะเสร็จต่อไปเราก็จะจับอย่างนี้แล้วก็เสยด้านนี้แล้วก็เป่าให้มันตั้งโคนนะคะ แล้วก็ค่อยๆม้วนม้วนเข้า เห็นไหม โอเคค่ะขอตัวไปเก็บรายละเอียดแป๊บนึงอันนี้ก็เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะเห็นไหมผมก็ได้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ข้างหลัง ฉีดสเปรย์ยังไงก็ได้นะคะ เห็นไหม ผมดูมีเงางามนะคะแบบว่า เพราะผลิตภัณฑ์2ตัวนี้นะคะช่วยให้เราได้ ไดผมทุกวันแต่พี่พิมไม่รีดนะคะพี่พิมจะใช้ไดในการไดเห็นไหมผมมันมีแบบว่า เนี่ยเห็นไหม เห็นไหมคะ โอเคนะคะ love you guys.